สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมิติผี Ghostly Visions ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะทิวก็จะมา reaction ตัวอย่างหนังให้เพื่อนๆดูอีกแล้วค่ะ หนังตัวอย่างที่ทิวจะมา reaction ในวันนี้นะคะ ก็คือหนังเรื่องมนต์ดำสั่งตายค่ะทุกคน สำหรับหนังเรื่องนี้นะคะทิวก็มีความกลัวมากๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์มนต์ดำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เป็นผีไม่ใช่แค่มาหลอก มันเป็นเรื่องของแบบไสยศาสตร์ มนต์ดำ สิ่งลี้ลับที่มันสามารถทำร้ายคนได้อะเออ ทิวก็กลัวมากนะคะเรื่องนี้ แต่ว่าก็จะมาทำ reaction ให้เพื่อนๆดูค่ะ ตอนแรกทิวก็หาหนังดูว่าจะดูหนังเรื่องอะไรดี แล้วพอมาเจอเรื่องมนต์ดำสั่งตาย ทิวก็รู้สึกว่า เออ ไม่ได้ดูหนังพวกนี้นานแล้วนะ พวกมนต์ดำไสยศาสตร์ ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปชมตัวอย่างหนังเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม
คือว่าบ้านพลอยอ่ะอยู่ริมทะเล บรรยากาศก็ดี สนใจไหม
อืม ก็ดีนะ ถือว่าไปผ่อนคลาย
ว่าดีเหมือนกันนะ ไปเปลี่ยนบรรยากาศกัน สมองจะโลดแล่นนะ
อะสังวิสโลอุสะภุพะ
แต่กูไม่ทำแบบนี้ แรงอาฆาตมึงคงทำกูเดือดร้อนแน่
ฉันจะฆ่าพวกมัน
โสสะอะนิสะอะนิโส อะนิโสสะ นิโสสะอะ พอแล้ว โวยพลอย
ว้ายน่ากลัว น่ากลัวมาก ดูไม่กล้าดูอ่ะ มันจอมันแค่นี้เองอ่ะ คือมันใกล้มากๆอ่ะ แล้วทิวแบบว่าโห เห็นไปแล้วแบบโห น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก ไม่กล้าดูอ่ะทุกคน เอาจริง คือตอนแรกเปิดมาก็แบบเป็นเพื่อนแบบธรรมดาใช่ไหม แต่พอแบบ มีฉากแบบสวดเท่านั้นแหละ ตอนแรกทิวก็ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดเนี้ย เออ สำหรับทิวคิดว่ามันหนักมาก ทิวกำลังคิดอยู่ว่าจะดูหนังเรื่องนี้ยังไงดี เพราะว่ามันน่ากลัวมากจริง คือปกติผีมันก็จะแบบแอบๆมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่หนังเรื่องนี้ก็คือเห็นจังๆ เห็นแบบผีนั่งอย่างเงี้ย มันน่ากลัวมากเลยทุกคน มีใครเป็นแบบทิวบ้างอะ เอาจริงๆหลังๆทิวก็ไม่ค่อยเห็นอะไรเลยอะ <laughs> มีใครกลัวเหมือนกันไหม หรือว่าเป็นแค่ทิวที่กลัว โอเค ก็จบแล้วนะคะสำหรับการ reaction หนังเรื่องมนต์ดำสั่งตาย ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็บอกทิวหน่อยนะคะ ว่าเพื่อนๆดูกันแล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ติดตามช่องของทิวด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะมีหนังเรื่องอะไรที่อยากจะให้ทิวทำ reaction หรือว่าพูดคุยเนี่ย ก็แนะนำทิวมาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทิวก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อุ้ย น่ากลัว ยังกลัวอยู่เลยเนี่ย ดูแล้วไม่ดูซ้ำนะทุกคน <laughs> ทิวดูครั้งเดียวแล้วก็พอ เพราะว่าทิวกลัว โอเค บาย